ครับผมในสำหรับบทที่ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของ HTML กับ Image นะครับผมนะครับ ก็นะครับในบทของภาษา HTML นะครับ ก็เสียงอาจจะแผ่วๆนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงดังฟังชัดนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้นะครับจะนะครับอัดวิดีโอก็ดึกมากแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากพูดส่งเสียงดังนะครับ เดี๋ยวจะกลัวไปรบกวนกับคนนอนนะครับผม โอเคนะครับ ก็วิธีการดึงรูปมาใช้งานนะครับ เราจะใช้ text img นะครับ แค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรยากนะครับผม folder image นะครับ ตามด้วยชื่อรูปนะครับอ่านี่ครับ ผมก็ได้นะครับก๊อปรูปมาแล้วนะครับ ในส่วนของโปรเจกต์ HTML ของเรานะครับ นะครับผม อันนี้เป็นโฟลเดอร์นะครับ default นะครับที่นะครับ ผมเองนะครับชอบอสร้างเอาไว้นะครับ เพราะว่าก็คือจำเป็นที่จะต้องสร้างโฟลเดอร์นะครับ เอาไว้เก็บโฟลเดอร์ ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็ Image นะครับ แล้วก็ เจ เอส นะครับ ซึ่งก็วิธีการสร้างโฟลเดอร์ก็คงจะไม่ต้องบอกนะครับ ก็คลิกขวาก็สร้างโฟลเดอร์มาใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อเอานะครับผม โอเคนะครับ นะครับ ผมมีรูปอยู่หนึ่งไฟล์ก็คือผมชอบรูปนี้แหละนะครับ แล้วผมก็นะครับเรียกชื่อรูปไฟล์มานะครับ ชื่อรูป pic สามนะครับนามสกุลมันเป็นเอ่อ เจ พี จี นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับผม JPEG นะครับ JPEG ก็จะเป็น เจ พี จี นะครับคือ pic สามนะครับแล้ว เจ พี จี นะครับ คราวนี้นะครับผมลองรันดูนะครับ รูปปึ้งตัวใหญ่มากนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมากำหนดคุณสมบัติกันหน่อยนะครับ คุณสมบัติอ่านะครับ อยู่บรรทัดด้านล่างแล้วนะครับ คราวนี้นะครับรูปใหญ่ไปนะครับ ก็จะกำหนดความสูงนะครับ ความกว้าง ให้มันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคนะครับ อะไรอีกนะครับ เอ แอล ที นะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ ลอง ปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ง แต่งทรงดูนะครับ ก็ นะครับ ในบทนี้นะครับก็จะเป็นการ เรียกใช้ Image ง่ายๆนะครับ แล้วก็ กำหนดคุณสมบัติให้มันนะครับ นะครับผม มันจะมีพวก คุณสมบัติอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี พวกอะไรนะ มันจะมีลึกกว่านี้ก็คือ จัด ระเบียบระยะห่างของ จากตัว อักษรแล้วก็หนังสืออะไรเงี้ยนะฮะ มันจะมีอยู่นะครับ อะไรนะไม่ใช่วาลายนะครับ วาลายไม่ใช่ วาลาย ผมลองมั่วๆดูนะครับ ถ้าเราไปเปิดในดีมนะมันจะมีให้เลือกเลยนะฮะ นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราลองมา search กันดูเลย ก็ได้นะครับผม เป็นเอ่อ HTML img attribute นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ วี สาม School นะครับ มันจะมีวิชกว้าง I เอ แอล ที อะไรเงี้ย นะครับตำแหน่งรูป แล้วก็มีอะไรบ้าง มันจะมี เอ่อ h space ใช่ใช่ h space h space อะไรนะครับ มีเนี่ย v s v v space h space นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาใช้กันนะครับ v space อะไรสิบนะครับผม h space h space p a c e โอเค แล้วสิบห้านะฮะ ลองมาปรับเปลี่ยนกันดู มันก็จะมีเกิดการเยื้องมานะครับ อันนี้นะครับในส่วนของ เอ่อ image นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติมันเนาะ คุณสมคุณสมบัติมันนะครับ ความกว้างความสูง นะครับ เอ แอล ที นะครับ รายละเอียดของรูปภาพนะครับ วาลายนะครับผม วาลายนะครับ ผมก็ลองปรับปรับ นะครับ โอเคนะครับ อยากได้น้อย ก็ปรับน้อยนะครับ นะครับ ปรับไอ้ตรงนี้สักร้อยหนึ่งนะครับ มันจะยังไงนะครับ นะครับ อันนี้ก็เอาง่ายๆซะนะครับ อธิบายแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยก็คือไอเนี้ย v space ก็คือนะครับตำแหน่งจากด้านบนลงมาข้างล่างครับ ตัวนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจากซ้ายไปขวาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า ใช่จริงๆด้วยนะครับผม